สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับยิ้มเพชรยนต์นะคะ คลิปนี้เราจะพามาดู Toyota Altis นะจ๊ะ เรามีให้ลูกค้าเลือกเป็น 10 คันเลย ลูกค้าลองชมดู มีเลือกเยอะมาก Toyota Altis Toyota Camry Honda Accord เรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะ วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้กันนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid Entry ปี 2020 นะคะพี่ๆราคาของน้อง 489,000 บาทนะคะ ซึ่งราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 อย่างแพง เรามาซื้อมือสองดีกว่า ซื้อรถที่เพชรยนต์ไว้ใจได้นะคะพี่ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ Toyota คันนี้นะคะ Toyota Altis คันนี้โคตรจะประหยัดน้ำมันอ่ะพี่ โอ้โห โดดเด่นตรงที่ว่าของเขาประหยัดน้ำมันจริงนะคะพี่ จากการ test ทดสอบจริงนะคะ ได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 19 กิโลลิตรนะคะ คันนี้ขับขี่เรียบเนียนเป็นธรรมชาติเลยนะพี่ๆนะ ดูไฟก่อน เครื่องนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.8 ลิตรนะคะ บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะจ๊ะกำลังประมาณ 121 แรงม้านะจ๊ะพี่ๆ ออกตัวนิ่งเงียบมากนะคะ เพราะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยนะคะพี่ๆ ชุดเกียร์เป็น ECVT นะคะ ปรับอัตราทดเพื่อให้เครื่องรอบต่ำที่สุดอยู่เสมอนะคะ ถึงเกียร์โหมด B นะคะ เพิ่มการชาร์จแบตนะคะ ช่วงล่างและการควบคุมนะคะ พัฒนาบนแพลตฟอร์ม TNGA นี่เรามาดูล้อ พร้อมช่วงล่างหลังนะคะ แบบ Double Wishbone นะคะ รองรับพื้นผิวต่างๆ ได้ดีให้ความนุ่มนะคะพี่ คันนี้ให้ความนุ่มขับแล้วนุ่มนิ่มเลย แต่ยังเกาะถนนได้ดีนะคะ การควบคุมทั่วไปค่อนข้างแม่นยำนะพี่ พวงมาลัยมีน้ำหนักเหมาะสมบนทางต่ำกลางแต่บนความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ คันนี้นะคะจะเป็นสีออกเทาฟ้านะคะ สวยมากเลย ราคา 489,000 บาทนะคะพี่ๆ ถ้าชอบคันนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมานะคะ รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งช่องหนูด้วยนะ มีรีวิวรถให้ลูกค้าดูเยอะแยะเลย เดี๋ยวยิ้มจะพาชมรอบๆคันเบื้องต้น มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่ให้เนาะ เดี๋ยวเราไปชมภายในเป็นตัวไฮบริดนะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันจ้ะ ภายในของเจ้า Toyota Altis 1.8 Hybrid Entry คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะพี่นะ เบาะหนังนะคะ ซึ่งทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะเป็นหน้าจอเดิมโรงงานเลยนะคะแอร์คอนโซลค่อนข้างสวยเลยพี่ นี่ อ่ะไมล์รถจะอยู่ที่ 165,500 นะคะ นี่ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ด้านหลังคนนั่งนะ จะมีแอร์มาให้ นี่ค่ะ เป็นแอร์หลังเนาะ เป็นเบาะหนังเช่นเดิมนะคะ สามารถใส่คาร์ซีทให้เด็กๆได้นะ เดี๋ยวเราไปชมท้ายรถกัน ตรงนี้จะเป็นท้ายรถของเจ้า Toyota Altis Hybrid นะคะ ลูกค้า นี่ชมรอบคันนะคะ ไฟค่อนข้างสวย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยพี่ๆ ท้ายรถค่อนข้างเก็บของได้เยอะเลย เดี๋ยวเรามาชม อะไหล่กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ พร้อมยางสำรองเนาะ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดพี่ๆดูได้เลย ยางสำรองนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเครื่องของ Toyota Altis คันนี้นะคะ ห้องเครื่องหนูเน้นย้ำเลยว่าเดิมทุกคลิปนะคะ ทุกอย่างป้ายทุกอย่างอยู่ครบหมด นะคะ เดิมโรงงานหมดนะพี่นะ สีแต้มเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือการกลับสีกอไม้เลยนะคะพี่ๆ ก่อนปล่อยนะคะ หนูจะเก็บทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะน็อตเห็นไหมพี่ดูเดิมหมด เดิมอย่างเดิม นะคะ ก่อนปล่อยเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ไม่ปล่อยตามสภาพเนาะ พี่นะ ของเรานะคะมีการตรวจเช็ครถยนต์ให้ 274 รายการนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดเลย 2 บาทกว่านะคะ ลูกค้า เพชรยนต์นะคะ การันตีให้นะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือการกอไม้กลับสีนะคะ ลูกค้าได้รถไปก็คือถือว่าคุ้มเลยนะคะ ได้ไปไม่ต้องมานั่งซ่อมนะคะพี่ได้ไปไม่ต้องมานั่งซ่อม เสียเงินจุกจิกนะ พี่ได้รถไปก็คือใช้ยาวๆไปเลยนะ น้ำมันเครื่องของเหลวก่อนปล่อยหนูถ่ายให้ทุกอย่างนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้ด้วยนะคะ มีการตรวจเช็คสภาพรถยนต์นะคะ กับ บริษัทระดับสากลนะคะ ถ้าสมมุติถ้ารถคันนี้นะคะ ไม่ได้ 5 ดาวไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นหนี้เสียของทางธนาคารเนาะ รถมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ 500 กว่าคัน ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะชอบนะคะ รถยี่ห้ออะไร โทรเข้ามาสอบถาม 0802094196 นะคะ ยิ้มเพชรยนต์ได้เลย มีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 500 คันนะคะ เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ เรามีศูนย์ไทยพัฒน์ให้กับลูกค้าด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาได้เลย โทรมาเบอร์ 0802094196 ยิ้มเพชรยนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการรีวิวคร่าวๆ ถ้าลูกค้าชอบคันไหนเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ถ้ามาแล้วก็แจ้งทางหน้าร้านว่ามาหาเซลล์ยิ้มนะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ